ครับคราวนี้เรามาดูทักษะการส่งบอลนะครับทักษะการส่งบอลนี้เพื่อใช้ในการส่งลูกไปยังเพื่อนร่วมทีมของเราเพื่อรุกเพื่อทำประตูต่อไปทักษะการส่งบอลนั้นคงจะแบ่งเป็นสองแบบเหมือนกันก็คือการส่งด้านหน้าไม้หรือทางด้านหน้ามือนะครับกับทางด้านหลังมือนะครับ ทางด้านหน้ามือและทางด้านหลังมือนั้นคงจะแบ่งเป็นแค่สี่แบบใหญ่ๆที่เรานิยมใช้กันทั่วไปนะครับหรือว่าใช้กันมากที่สุดในเกมการแข่งขันนะครับเราดูแบบแรกก่อนทางด้าน หน้ามือนะครับลักษณะการส่งบอลคือการส่งบอลระยะไกลนะครับคือการตีบอลส่งระยะไกลก็คือเหมือนการตีบอลทั่วๆไปนะครับแต่การตีนั้น ไม่ตี แรงจนเกินไปเพราะว่าทำให้เพื่อนรับบอลยากตีในลักษณะที่ว่า control หรือควบคุมน้ำหนักเพื่อส่งให้เพื่อนร่วมทีมวิธีการทำคือจับไม้ สุดปลายไม้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตีบอลลักษณะที่ว่า ควบคุมเพื่อให้ตรงเป้าหมายวิธีการตีแบบนี้จะไม่เน้นความรุนแรงนะครับดังนั้นสังเกตว่าการที่ backswing ขึ้นไปข้างหลังจะไม่สูงมาก นะครับ